โอ้เลื่อนจังเลย สบายตูด เฮ้ออยากเลิกเรียนให้ไวจังเลย เอ้ย ใครวะ มาแอบดูกูขี้ มึงตายแน่ เอาเฮ้ย ทำไมไม่มีใครเลยวะ ชิบหายแล้ว หรือว่าจะเป็นผี
เซ็ตหย่อ ขอเซ็ตหย่อ ขอเซ็ตหย่อ เซ็ตหย่อ
เฮ้ย เป็นไรวะไอ้ปิง
ไอ้เหี้ย กูเจอผี กูกำลังนั่งขี้อยู่ เหมือนมีคนมาส่องหน้าประตู มึงไปดูกับกูไหม
โมไม่มีหรอก
มันมีเว้ย กูเห็นเมื่อกี้จากตา เนี่ยห้องนี้แหละ มึงลองเข้าไปดู
เออเออมันไม่มีอยู่แล้ว
เดี๋ยวกูปิดประตูให้
ไหนวะไม่เห็นมีอะไรเลย มองก้มหัวขวาหน้าหลังไม่มีเลย
ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอสี่หม้อสองห่อใส่ไข่หน่อยเถอะน่า
เฮ้ยพูดอะไรวะอ้าวเฮ้ยมันเซ็ตยอกวะนี่แน่นี่แน่โอ้ อ่ะเอ้ย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ย มีอะไรวะ
ใส่ไอ้ตัวนี้เปล่าไอ้ปักเคียนเนี่ย
ใช่เลย ไอ้นี่แหละ แอบดูกูขี้
มันจะแน่เฮ้ยเร็วไอ้ผีกระจอกที่ผงเลย
นายปิงและนายก้าวไปไหนมาทำไมเข้าห้องช้า
ผมไปเจอผีในห้องน้ำมาครับ แต่ผมจัดการไปแล้ว
เฮ้ยไร้สาระว่ะมาเรียนได้แล้ว
เซ็ตหย่อ ขอเซ็ตหย่อ
เฮ้ย มันยังอยู่อีกเหรอวะ
ใช่มันแน่ๆเลยไอ้ผีสุดหยอ
เอาแล้วนักเรียนที่อยู่ข้างนอกนั่นน่ะมัวยืนทำอะไรอยู่เข้ามาเรียนเร็ว จะเริ่มคาบเรียนแล้ว
ขอเซ็ตยอ ขอเซ็ตยอหน่อยเถอะน่า
เอ้ยมึงเอาไงกูปะ
เอาตูด เอาตูด
เอ้ยมึงไม่จบใช่ไหม
เอ้ย ขอตูด
ตูดหน้ามึงอะ
จะมาเซ็ตหยอลูกศิษย์กูเหรอ
คุณ
นี่ฆ่ามันเลยฆ่ามันเลย
จานจานพอเถอะจานจานเขาจะตายแล้วเขาตาย